เออสนุกนะวันนี้เรามีเพื่อนเยอะไง
อ๋อปกติไม่มีเพื่อน
ปกติไม่ปกติมันสู้ไม่ไหวไง
อ๋อ
พี่อโป
ก็เวลาบีชอบ
พี่ฟ้า
ไม่อ่ะ
ไปแล้ว
เล่นกับฝั่งนู้นเออเออแบ่งแบ่งแบ่ง
ไม่เราก็แต่
เดี๋ยวเขาด่า
เรา
แบ่งกันเดี๋ยวเขาด่า
สู้กันเลย
ข้างไหนนะเฮ้ยเรื่องหมาวันนี้
เฮ้ยหมามันเรียก
โคโค่บอกว่าโคโค่มากโอมโคโค่มากเฮ้ย โอมโคโค่ด้วยโคโค่ไอ้โคโค่
พี่ฟ้า
เอ้ยยังไม่ลงนะยังไม่ลงถ้าถ้าไม่อุ้มมันไม่ลง
นะไม่ใช่จะหาพี่ฟ้า
จะกัดกันอ่ะพี่ฟ้ากรรมการนะ
ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดไม่กัดเอาเอาเอาใส่กันละ
แต่ว่าอีกตัวนึงไม่รู้
ห้าร้อยข้างเราตังก็ได้
โคโค่ ทำยังไงให้เห็นนะ
แต่พี่ฟ้าจะกัด
พี่ฟ้า พอแล้วพอ
เอ้า
พอแล้วพอแล้ว
เราเล่นอายุเล่นเลย
ยังยังยังไม่คืนยังไม่คืน
ไปว่าเขาด่าพี่แพรว่าแก่ เราเราต้องพิจารณาแล้ว
พี่ฟ้า พี่ฟ้าพี่ฟ้าชอบตั๊กแตนไหมคะ
ชอบกินตั๊กแตน
ชอบกินตั๊กแตนไหม เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสามพี่ฟ้า
ชอบตั๊กแตนไหมคะ
เออยิ้มยิ้มด้วย
ตั๊กแตนชลดาเหรอ
เหนื่อยว่ะ
รู้บ้างไหมเนี่ย
รู้บ้างไหม
รู้มุกไหม
เล่นกับ
ตั๊กแตนชลดาไงชลดา
ชลดาไง ชลดากับอาโปอ่ะ
โปกับชลดาไง ได้เล่นจริงไหมเนี่ย
แหม เอาอโปอโปที่เป็นหมีแพนด้า
สิบล้าน อ๋อ
กังฟูแพนด้าค่ะ
เหนื่อยอ่ะ
มันเท่าไหร่นะสิบล้านใช่หารหารกันได้ไหม หารกันแล้วกัน
โดเนทไป
เออ donate เราเริ่ม
เหนื่อยวะ
เขาไม่รู้เลย
เขาต้องคืบไว้เขาต้องคืบ
จะลงอะไรก่อน
ไม่ได้ลง
พอจะเคย
คนก็เรียก
พอมันไม่ได้ตัดอะไรเลย
กำลังจะไปใส่กำลังจะไปใส่คลินิก
คืออยากเล่นมุกอ่ะ
ยังไม่รู้
เล่นเยอะขนาดนี้เปิดคาเฟ่ปะ
หนูหามาเยอะอ่ะกะไม่ตัวนี้วันเดียวอ่ะ
อยากเล่นหมา
กะยี่ห้าไม่มีบัตรเข้าแล้วไง
แชร์มุกลงด้อมด่วน แชร์กันด่วน
ไม่
ขอมุกใกล้
บอกบอก
มุกใกล้ฉัน
ในบ้านคู่เลยทุกครั้งก่อนจะไปไฟฟ้าขอ
เออ
แล้ว save ไว้
มันต้องสู้ไง
หนูบอกแล้วว่าถ้ามีเพื่อนเยอะๆสู้เขาได้
จริงสนุก
คนเดียวอ่ะสู้เขาไม่ได้ เชื่อหนูเมื่อกี้หนูเกือบล้ม
เล่นกับพี่ฟ้าต้องเล่นให้สู้ให้ได้
เกือบวูบเกือบวูบเมื่อกี้ดีนะเพื่อนอยู่เออ
หมัดน็อกเลย
เออเกือบน็อก
เวลามีเกือบเกือบ
กลับมาทัน
ล้มอ่ะ
จังหวะอุ้มนี่โอ้โห
คลิปเต็มเครื่องแล้วส่งไว้ด้วย
ส่งคลิปให้ด้วย
แต่เรื่องอายุเจ็บจี๊ดเลยโดนที
เฮ้ยพี่พี่หนิงเยินพี่หนิงเยิน
ไปส่งก็ได้เราไม่ได้
พี่หนิงอย่าเหยินพี่หนิงอย่าเหยิน
ยังไงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเบา
เบาๆหัวเราะดัง
เยินไหม
มึงล้อกัน
จังหวะเมื่อกี้เดินเส้น
ไม่เก็บมานานแล้ว
เออทำดีๆทำดี
หนูเป็นสาวหนูเป็นสาว
ทำดี
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
เอาอีกแล้ว
พี่ฟ้าหนูเป็นสาว
คิดถึงกับคิดถึงต่างกันยังไงอะ
ไม่ต่างเพราะว่าคิดถึงเหมือนกัน
เอ๊ ได้ได้เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
หามุกก่อนหามุกก่อน
ก่อนก่อนเป็นน้องเกิดหลังเป็นพี่ แล้วถ้าหนู
เกิดรักพี่
เอาใหม่เอา
ถ้าน้องถ้าเกิดน้องรักพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถ้าเกิดน้องรักพี่
ลงมาใหม่ด้วยสั่นด้วย
เกิดก่อนเป็นพี่เกิดหลังเป็นน้อง
เกิดหนู
ชอบพี่เป็น
เป็นอะไร
ๆเราอะเป็นไรพี่ป้าถาม
เจ็บท้องอะขับรถเจ็บท้อง
ดูหน้าหมาดิ
เราเรานั่งคุยกันไหมยังไง
ไม่คือพี่ฟ้า
พี่ฟ้านั่งไหมคะ
ไม่คือพี่ฟ้าโทรหาพี่ซันแล้วออกรถด่วนช่วยขับ
หามุกก่อนหามุกใกล้ฉัน
พี่ฟ้าคะของ
พี่ฟ้าพิมพ์ว่า แฟนคลับใหม่ใกล้ฉัน เออ
นี่ได้พูดนี้เลย ไม่ง่าย
ฟ้าพี่ฟ้า
ยัง
เมื่อยแล้ว
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยจริง
เอ้ย
คือทุกครั้งต้องมาเจอก่อนเจอต้องหามุก
มันมีอันนี้ยังไม่ได้เล่น
ต้องหามุกที่สู้เขาได้ด้วย
ปีนต้นไม้ ตกลงไม่ได้
เวลาจะเล่นมุกกับพี่ฟ้าต้องหามุกที่เล่นว่าแล้วเขาต้องสู้ไม่ได้ก็จะว่าไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวเราจอด
เฮ้ยดูเขาดูเขามองดิ แบบ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจอด
พี่ฟ้าบอกกูแบ็คลิสต์แล้วไอ้พวกเนี้ย
เหนื่อยอ่ะ
จำหน้า
คลิปกี่กี่คลิปแล้วไม่รู้ตอนนี้ลงไม่ถูกอ่ะ
ที่แน่จำได้
ไม่เดี๋ยวก็ไม่เจอกันอีกเลยเจอกันอีกสิงหา คนลง
ไม่แล้วมีคน
เล่นไม่ได้ทุกคนหนูเล่นมุกกับพี่ฟ้าไม่ได้หนูจะวูบหนูอาจจะตายได้ให้เพื่อนเล่นเถอะ
มีคนโทรมาไม่ได้รับอ่ะ
หมาน่ารักชื่อกล้วยกล้วยหอมอะค่ะ
ชื่ออะไรนะหมาชื่ออะไร
กล้วยหอมสองเดือน
หมาไง แอดมิน
พี่ฟ้ากัดฟันแตกหมดแล้ว
อ๋อ ของพี่
อยากสวบหัวหมา อยากอมหัวหมา
พี่ฟ้าอยากกินหัวหมาค่ะ
พี่ฟ้าโอ้โหหมา
พี่ฟ้าอมหัวหมาให้ดูหน่อย
เดี๋ยวอมจริงยา เดี๋ยวอมจริง
พี่ฟ้าอมหัวหมาให้ดูหน่อย
สงสารหมาสงสารหมา
พี่ฟ้าขออุ้มหน่อยได้ไหมคะ
หมายถึงอุ้มอุ้มหมา
อุ้มพี่ฟ้า อุ้ยอยากหมา
เอ้ยดูดิ
ทุกคนเห่า
โอ้ยดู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  อ้อนอ้อนอยู่เป็นอยู่เป็น
แต่มันดูน่าเบื่อ
เห่าดิพี่พี
ขยับ
เห่า
ใช่ไหมคนเนี้ย ไม่อยากเดินแล้วพี่ฟ้า
หนูอยากเป็นหมา
หนูอยากลงคลิปแล้ว
เฮ้ยฉีดวัคซีนยัง
ให้
พี่บีสั่นนะ
จะบอกว่าให้พี่ฟ้าฉีดให้ก็แปลก
วันนี้เหนื่อยมาก
ๆเออวันนี้เหนื่อยเฮ้ยถ่ายเซลฟี่กับหมาละหนึ่ง เอ้ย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 
อะไรวะ
เฮ้ยดูมองกล้องด้วยนะน่ะ
ไม่คุยกับพี่ฟ้าละ แต่วันนี้วันนี้วันนี้ยิ่งกว่าคุ้มค่ารถอีก
ถ้าบอกเป็นแฟนอะพี่ฟ้าแบบ
ไม่มันมอง
ยังไง
ใครหมา
เป็นเป็นตลอด
ใช่หมาเลย
เกิดมาไม่
อุ้ยแรงนะเพื่อนแท้เพื่อนแท้เพื่อนแท้
ให้เด็กตาม
ถ่ายเรากับหมาแล้ว
ถ่ายเราแล้วถ่ายเราแล้วถ่ายเราแล้ว
ถ่ายใครอะ
ถ่ายเราถ่ายเรา
หนูต้องแลบลิ้นไหมอะ แลบลิ้นนะ เฮ้ยเราก็อายุไม่ไม่น้อยแล้วนะ เราก็อายุไม่น้อยแล้วนะ
อยากให้เป็นอะไรก็เป็นให้หมดแหละ
ยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่ ยิ้มใหญ่
ต้องเป็นหมาเนาะ
ต้องเป็นหมาเนาะ
ต้องเป็นหมาเนาะ เออ
วันไหนเศร้าก็ดูคลิปนี้นะพี่ฟ้า
เศร้ากว่าเดิม
เศร้ากว่าเดิม
ชีวิตกู
ไม่ได้นี่นะ ขอบคุณที่เข้ามาทำให้
เราก็ไม่ต่างกันหรอกอ่ะ
อยากเป็นหมาให้พี่ฟ้าอุ้ม
เมื่อยวะ
อุ้มมา
พี่บอกว่าอุ้มอุ้มหมาหรืออุ้ม
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วให้มาเล่นพี่ฟ้าบอกมาเรียน
เมื่อกี้
มีงานต่อไหมคะก็มีมีแค่นี้ค่ะ แต่จบตอนไหนไม่ทราบเหมือนกันนะคะแล้วก็มียี่สิบห้าอีกทีหนึ่ง
พี่ฟ้าเหลือสัมภาษณ์เลย
เอาพี่ฟ้าเหลือสับ
รอเขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็
วันเกิดพี่ฟ้าเขายังไม่เคยคุยได้แค่ประโยคเดียว
สัมเสร็จพี่ฟ้าก็กลับ
คือแต่ว่าน้องเหมือนตุ๊กตาจริงๆนะไม่หึงไม่อือเลยเลย
จริงไหมหรอ
แต่ว่าสายตาน้องแบบโฮ้ยฮาอยู่นะ
กล้วยหอม
เออน้องแบบอาจจะคิดในใจ
ชื่อกล้วยหอมปะ
น่าจะ เขาบอกว่าชื่อกล้วยหอม
พี่ถามแล้วชื่อกล้วยหอม
กล้วยหอมสองเดือน
เดี๋ยวเขาจะตัดคลิปก่อน
กล้วยหอมกล้วยหอมน้องจะรู้จักชื่ออะไรยัง
ขายอะไรซื้อหมดแหละ
เขาจะทำแบรนด์ อ๋อ
เอา
กิน
พี่ฟ้าทำอะไรก็กินหมด
พี่ฟ้าทำอะไรขายซื้อหมดแหละ
อาหารหมา
อาหารหมา
อาหารหมาอาหารหมา
นี่ก็จะเป็นหมาให้ได้เลย
อาหารหมาก็ได้
น้ำพริกสุพรรณไหมพี่ฟ้า
น้ำพริกสุพรรณแข่งกับน้ำพริกสุพรรณไม่ได้
อันนี้อยากกินเองแล้วแหละ
มะม่วงมะนาว
พี่ฟ้าน่าจะอยากกิน
อาหารหมาก็กินนะ
พริกพริกเกลือไงพริกเกลือ พริกเกลือเป็นกระปุกอ่ะ
ช็อกโกแลตก็ได้ช็อกโกแลตก็ได้
ตาอิงฟ้าดิวะ
แต่ช็อกโกแลตจะดูแลยากไงถ้าไม่ได้ไปอยู่ในโรงงาน
แต่บางคนไม่กินช็อกโกแลตไง
ใช่
แฟนเขาไม่กิน
แบนแล้วอะช็อกโกแลตอะ
เช่น
ดาวของหวาน
เช่น
ก็เขาอยากทำอะไรของ
ทำเสื้อได้ไหมคะพี่ฟ้าเสื้ออย่างเงี้ย
อืมถ้าหมาใช่ปะ
ช็อกโกแลต
บวยแก่ไปหน่อย
บ๊วยมะนาวกินไม่เป็นนะ
โอ้ยมะนาวอะไร
ทำทำช็อกโกแลตรสบ๊วยมะนาว
พี่ฟ้าจะทำแบรนด์
เคลือบช็อกโกแลต
แต่แต่แต่ว่าช็อกโกแลตรส
พี่ฟ้า
บ๊วยมะนาว
ขอท่าหมาบอกแบ็กหน่อย
เฮ้ย
ใครถ่ายไว้ส่งให้ด้วย
ไม่ทัน
พี่ฟ้าขออีกทีค่ะ
พี่ฟ้าแลบลิ้นให้ดูหน่อยค่ะ เฮ้ยนนเป็นอ้อนนะเฮ้ยเหมือนเขี้ยวเหมือนเขี้ยว
อุ้ยดูมาอ้อนดีดูมันอ้อนดี
เกิดมาแล้วมีประโยชน์เลย
เหมือนเขี้ยวนะ
อุ้ยดูมันอ้อนดี
เหมือนเหมือนเมื่อวานนะที่
อยู่เป็นอยู่เป็น
แฟนเขาบอกเก่งมากเจ๊บอกว่า ทำอาหารมายี่สิบปีไม่ใครชมหนูขนาดนี้
หนูรู้สึกว่าชาตินี้หนูอยากเกิดมาเกิดเป็นหมา
เกิดเป็นคนเรา
ไม่ทันละ อยากเป็นหมาให้พี่ฟ้าอุ้ม
หามุกก่อน
ไอเบนมันไม่ไก่
แต่จะเป็นหมาตัวใหญ่นิดนึง แซวพี่ฟ้าสร้อยกับต่างหูสวยฮะทำไมอ่ะ ใส่อะไรมา
ใช่หัวใจ
อ๋อ
จริงปิดไฟบอกเขาปิดไฟหมดดิ
เขาบอกว่าขอบคุณที่ทำให้พี่ฟ้าเครียดในวันที่ยิ้มได้ค่ะอ้าว
อ้าว
แปลกๆใครคะ
อันนี้พลังบวกเชิงเชิงบวกแล้ว
แอคไปเรื่อยไปเปื่อยบล็อก
พี่หนูขอค่ารถมาเล่นกับไฟฟ้าบ่อยๆนะ
จริงหนูอยากมาเล่นกับพี่ฟ้าบ่อยๆเฮ้ย
อุ้ยดูดิอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปหนูไปหนู
search หาวิธีสิงร่างหมา
ร่างใหม่ร่างใหม่ใกล้ฉัน
search หาวิธีสิง
เป็น
ไม่ใช่
ร่างหมา
มีเป็นหมาตอนนี้
ค้นหาร่างหมาใกล้ฉัน
ทำวิธีทำตัวให้เป็นหมา
ตอนนี้ไม่ต้องทำก็เป็นละเริ่มมอมละ
พี่ฟ้าหนูมอมเหมือนหมาพี่ชอบไหม
หนูมอมเหมือนหมาพี่ชอบไหม
หนูมอมเหมือนหมาพี่ชอบไหม
หนูเฝ้าหน้าบ้านให้พี่ได้นะ
โอ้โห
โอ้
ไม่เหมือนยังไงก็เหมือนนะเหมือนยังไง
อย่านะอย่านะ
อย่านะ
ไม่
เฮ้ยมันจะไอ้นั่น
ใช่
มันจะไอ้นั่น
ถ้าหมาเขาไม่เหมือน
ไม่ได้อืม
มัมหัวไวเกิน
เขาบอกใครอ่ะเมื่อกี้เขาดู
มีเกมอะไรสนุกสนุกแบ็คแบ็ค
พี่ผาพี่ผามันทะลึ่ง
เมื่อกี้ทำ ทำ รู้รู้แล้ว
ก็ใช่ไงก็เลยคิดเหมือนเขา
เขาพูด
พูดไหนวะ
แต่เราอย่าไปสมลงกับเขา
หัวม่องหัวม่อง
พายอยู่นะไอ้พายลงไปแล้ว
พี่ฟ้า พี่ฟ้าเกมหัวม่องคืออะไรอ่ะ
มาริโอ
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 ไม่ใช่มาริโอ
เกมหัวมง
เกิดไม่ทันอ่ะพี่
เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทัน ลองอธิบายตัวการ์ตูนหน่อย
มี
มี มี
แปลว่าเสิร์ช
แบบ
พี่ฟ้า
พี่ฟ้าเล่น วาย แปดเหรอ
น้องถามว่าพี่ฟ้าเล่นวายแปดเหรอคะ
วาย แปดรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
พี่กลับบ้านมาพี่ไปพิมพ์ในคอมว่าวายแปดมันมีเกมที่เยอะ
ไม่ใช่เหตุ รู้จัก
โอ้แก่มาก
ใช่แล้วกูบอก
เก็บปากเยี่ยม
ไอ้นี่นะคะไอ้นี่
ขำจนเจ็บหน้าอกอ่ะตรงเนี้ย
เจ็บจี๊ด
พี่หมีจะอุ้ม
พี่หมีเอากลับ
พี่หมีจะเอากลับแล้ว
น่ารัก เฮ้ยขำจนเจ็บหน้าอก ไปเล่นกันมาเลย
เหนื่อยอ่ะ
เจ็บนม